อยากถูกหวย ต้องปลดล็อคกรรม วิธีแก้เคล็ดคนไม่มีโชค ซื้อหวยไม่ถูก สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกดก็มีเรื่องราวดีๆที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกด เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ทำไมไม่ถูกหวยเลย อยากถูกหวยจนไล่ล่าตามหาเทคนิคตามหาเลขเด็ดเต็มไปหมดเลย สุดท้ายก็ผิดหวัง ขยำหวยทิ้งอีกตามเคย ผิดกับอีกหลายๆคนที่ซื้อกี่งวดก็ถูกเอาถูกเอา ไม่รู้ไปเอาเลขเด็ดมาจากไหน ทำให้ติดเป็นคำถามอยู่ในใจบ่อยครั้งว่า คนดวงเฮงที่ถูกรางวัลที่หนึ่งตามหน้าฟีดข่าวเหล่านั้น เขาทำบุญด้วยอะไรถึงถูกหวย ทำไมถึงโชคดีขนาดนั้น ขณะเดียวกันเราก็ทำบุญ แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะเคยโชคดีแบบนั้นบ้าง โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เจ้าอาวาสวัดจันทาราม วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี มีชื่อเสียงในการบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานจนได้วิชามโนมยิทธิ ได้ให้คำตอบกับประเด็นนี้ไว้ว่า คนพวกนี้คือพวกที่ทำบุญโดยไม่มีการเตรียมการ จะปุ๊บปั๊บก็ทำเลย ทำด้วยจิตที่อยากทำบุญล้วนๆ เขาอาจจะไม่ได้ทำบุญด้วยเงินหรือของจำนวนมากก็ได้ เช่น เห็นคนกำลังถวายสังฆทาน เรามีบาท2 บาทก็ร่วมถวายกับเขา การลงทุนมากแต่ได้อานิสงส์น้อย ก็มีอยู่ หรือหากทำบุญทำทานกับคนไร้ศีลไร้ธรรม หรือบกพร่องในศีลธรรม อย่างนี้คือการลงทุนมาก แต่ได้อานิสงส์น้อย ลงทุนน้อยแต่ได้อานิสงส์มาก เช่น ให้ทานกับคนที่มีศีลบริสุทธิ์ ทรงฌาน หรือเป็นพระอริยะเจ้าบ้าง โดยเฉพาะทำบุญสังฆทานยอดเยี่ยมอย่างยิ่ง สูงมาก เพราะฉะนั้นหากเจอใครกำลังถวายสังฆทานอยู่ ก็ร่วมทำบุญด้วยเดี๋ยวนั้นเลย บาท2 บาทไม่ต้องมาก เอาเท่าที่กำลังทรัพย์พอมี อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ทำบ่อยๆรับรองได้ผล ไม่ต้องรอชาติหน้า ฉะนั้นแล้วการจะถูกหวยถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไม่ถูกหวยนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทริคการซื้อหรือการเล่นเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของแต่ละคนด้วย ซึ่งการซื้อหวยไม่ถูก บางทีอาจมีสาเหตุมาจากกรรม กล่าวคือ ผลแห่งการกระทำ ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีและกรรมชั่วที่ทำไว้แต่ปางก่อน รวมถึงการกระทำที่เคยทำไว้เมื่อก่อน ที่ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้อีก ส่งผลทำให้ชาตินี้หรือช่วงชีวิตของคุณในตอนนี้ อาภัพอับโชค ซึ่งสามารถอธิบายได้ดังเหตุผลต่อไปนี้ เหตุจากกรรมเก่า เหตุที่ทำให้ไม่มีโชค เพราะเมื่ออดีตชาติ คุณอาจจะไม่เคยทำบุญทำกุศลด้วยทานใดๆเลย แม้แต่น้อย หรือจะทำทานอะไรก็ให้แบบเสียไม่ได้ ให้โดยที่ยังมีความตระหนี่อยู่ในใจ หรือช่วยเหลือผู้อื่นเพราะหวังสิ่งตอบแทน หวังได้ประโยชน์เท่านั้น ไม่ได้ทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ โดยเฉพาะศีลข้อ 2 ที่ชอบลักทรัพย์ ไม่ว่าจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี หรืออาจร้ายแรงกว่านั้นคือทำร้ายผู้อื่นพรากชีวิตผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ ทำให้กรรมในอดีตชาติส่งผล แก่ตนในปัจจุบัน ทำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงไม่ดีไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น บางคนซื้อหวยก็เฉียดไปเฉียดมาแทบทุกงวด ไม่เคยถูกกับเขาเสียที แต่กรรมก็ยังดลจิตดลใจให้ต้องเสียเงินซื้อหวยแทบจะทุกงวด การซื้อหวยไม่ถูกจึงเป็นผลพวงจากผลของการกระทำมาจากอดีตชาติ ที่คุณทำไว้ด้วยนั่นเอง เหตุผลจากกรรมใหม่ นอกจากผลพวงจากการกระทำในอดีตชาติแล้ว กรรมใหม่ที่ได้ทำในชาตินี้ ก็เป็นตัวกำหนดให้ไม่มีดวงในการเสี่ยงโชคได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคนที่หวังอยากจะรวยทางลัด โดยหวังพึ่งโชคพึ่งดวงแต่เพียงอย่างเดียว เกียจคร้านไม่ยอมออกไปแสวงหาโอกาสให้ตัวเอง ไม่รู้จักทำมาหากิน มัวแต่คอยโชคลาภคอยแต่ให้ตนเองถูกหวย หรือแม้แต่การกระทำที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่นเช่น เคยยืมเงินใครมาแล้วไม่ยอมใช้คืน เคยเอาทรัพย์ของหลวงหรือบริษัทมาใช้ที่บ้านเป็นต้น จึงทำให้เป็นคนอับโชคในเรื่องการเสี่ยงดวง พบเจอแต่อุปสรรค ทำอะไรไม่ขึ้นและเก็บเงินไม่อยู่ ฉะนั้นข้อนี้อยากให้ทุกคนรีบทำเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นการแก้ควรเป็นการแก้แบบรวม ทั้งที่จำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง เพื่อเป็นการปลดล็อกโชคลาภให้กับตัวเอง จากนี้ทำอะไรก็จะได้คล่องตัวและราบรื่นขึ้น เพราะถือเป็นการเปิดดวงเปิดวาสนา ให้หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย โดยวิธีถอนคำสาปแช่ง คำสาบาน คำสัญญา คำบนบานศาลกล่าวไม่ได้แก้ สามารถปฏิบัติตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ สิ่งที่ต้องเตรียม ธูปห้าคู่ เทียนขาวเล็กห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่ เงินบาท 5 เหรียญ วิธีการ อธิษฐานต่อหน้าพระประธานที่ศักดิ์สิทธิ์ว่า อิมัง มิจฉาอธิฏฐานัง ปัญจะทะทาราปิ ทุติยัมปิ อิมัง มิจฉาอธิฏฐานัง ปัญจุทัฏฐาราปิ ตติยัมปิ อิมัง มิจฉาอธิฏฐานัง ปัจจุทัฏฐาราปิ ข้าพเจ้าขอถอนคำอธิษฐาน ถอนคำสาปแช่ง คำบนบานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งขึ้น พร้อมแล้วด้วยกิเลส ด้วยตัณหา ด้วยอุปาทาน ด้วยโทสะ ด้วยโมหะ ด้วยมานะ ด้วยมิจฉาทิฏฐิ เป็นไปเพื่อความพยาบาทเบียดเบียน สร้างเวรสร้างกรรม ไม่ประกอบด้วยธรรม ไม่ประกอบด้วยวินัย ไม่ประกอบด้วยกุศล ไม่ประกอบด้วยปัญญา ไม่ประกอบด้วยบารมี ที่ข้าพเจ้าได้อธิษฐานไว้ สาปแช่งไว้ บนบานไว้ สัญญาไว้ ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ลูกน้อมขออำนาจพระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระรัตนตรัย และเทพพรหมทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน แม่พระธรณี ได้โปรดเป็นสักขีพยานในการที่ลูกขอถอนคำอธิษฐานเหล่านั้น ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสัญญาร้อยหนพันหน ณ กาลบัดนี้เทอญ ตั้งจิตแล้วกล่าว นะถอนโมถอน พุทธถอน ทาถอน ยะถอน นะครอนโมครอน พุทธครอน ทาครอน ยะครอน ถอนด้วย นะโมพุทธายะ นะมามิหัง และ ณ กาลบัดนี้ข้าพเจ้าขอถือเพลานี้ ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกิน นับแต่อดีตชาติทุกภพทุกชาติ จวบจนถึงปัจจุบันชาติที่เคยได้ล่วงเกิน เคยเบียดเบียนท่านด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ทำให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านเป็นทุกข์ จะระลึกได้หรือระลึกไม่ได้ก็ตามที บัดนี้ข้าพเจ้าได้สำนึกผิดแล้ว ขอท่านเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน โปรดเมตตา อโหสิกรรมต่อกันนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะสร้างบุญกุศล หมั่นบำเพ็ญบารมี อุทิศต่อเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ขอทุกท่านจงน้อมรับอนุโมทนาสาธุการ และอโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ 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 เสร็จพิธีแล้ว นำสิ่งที่เตรียมไว้ใส่พานวางไว้ที่หน้าพระประธาน โดยไม่ต้องนำกลับ ทำตามคำบนบานศาลกล่าวทันที ความเชื่อในเรื่องบนบาน ไม่ว่าจะเป็นการบนบานในเรื่องการงาน ความรัก การเรียน สุขภาพ เชื่อในเรื่องการบนบาน ทั้งยังอยากถูกหวย ยังคงเป็นพฤติกรรมที่ยังทำกันอยู่เรื่อยมา และผู้คนยังนิยมเดินทางไปบนบานศาลกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไม่ขาดสาย แต่ก็ไม่ใช่ว่าบนบานขอพรไปแล้ว จะไม่ต้องทำอะไร รอผลสำเร็จเพียงอย่างเดียว เพราะก่อนที่เราจะได้ผลดี เราจะต้องทำกรรมดีเสียก่อน และที่สำคัญเมื่อได้สมความปรารถนาแล้ว ไม่ควรลืมทำตามที่ให้สัญญาไว้ ทางที่ดีถ้าบนแล้วสำเร็จ ต้องรีบกลับไปแก้บนอย่างรวดเร็วที่สุด และทำตามที่ได้บนได้บอกไว้ทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ไม่มีอะไรติดค้างกัน ส่วนใครที่จำไม่ได้ก็ลองแก้บนตามวิธีด้านบนดู เผื่อจะดวงดีมีโชคแบบเขาบ้าง หมั่นสวดมนต์เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ การสวดมนต์ถือเป็นกิจกรรมที่ดี ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายพึงปฏิบัติ เมื่อเราได้สวดมนต์อยู่ทุกวันย่อมส่งผลดีหลายประการ อาทิเช่น ฝึกสมาธิ ให้ใจมีความสงบ ทำให้เรามีความสงบเยือกเย็นในจิตใจเพิ่มมากขึ้น ไม่คิดอิจฉาริษยาผู้อื่น และมีพลังในการออกไปแสวงหาโอกาสให้ตัวเอง โดยไม่ต้องรอหวังพึ่งโชคลาภเพียงอย่างเดียว สร้างศรัทธา สร้างความเชื่อมั่นในคุณของพระรัตนตรัย เป็นการเสริมสร้างพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา และน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ได้ความเป็นสิริมงคล ทุกบทสวดมนต์นั้นมาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต และสร้างสิริมงคลให้กับผู้สวด เหมือนเป็นการได้รับคำอวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายคือการรักษาศีลห้า ศีลห้าคือศีลพื้นฐานที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนให้ชาวพุทธทุกคนยึดถือ ปฏิบัติเป็นหลักของชีวิต เพื่อให้เกิดความปกติ ทั้งในตนเองและสังคม ให้อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง และง่ายที่จะปฏิบัติมากที่สุด อีกทั้งยังช่วยยกระดับจิตใจ และก่อให้เกิดอานิสงส์ขึ้นมากมาย
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสำหรับช่องครูกลด แชนแนล นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องครูกลดด้วย สุดท้ายนี้กระผมเองก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นและความปรารถนานะครับ สำหรับคลิปนี้ช่องครูกลดเองต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ